หลายคนอายุยังไม่ถึง 40 แต่รู้สึกเหมือนร่างกายมันหมดแรง หัวเบลอ ความจำหาย กล้ามเนื้อฟื้นตัวช้ากว่าที่เคย ทั้งที่ดูแลตัวเองก็แล้ว คุณไม่ได้แก่เกินไปครับ แต่กลไกร่างกายบางตัวถูกปิดเสียงไปนาน หนึ่งในตัวนั้นคือ growth hormone ฮอร์โมนที่ไม่ได้มีไว้แค่ให้โต แต่มีไว้ซ่อม ฟื้น และส่งพลังกลับมาให้ชีวิตคุณอีกครั้ง ถ้าคุณเป็นคนทำงานที่รู้สึกว่ากำลังถดถอยทั้งร่างกายและไฟในใจ EP นี้คือคำตอบ แบบที่ไม่ต้องฉีดยา ไม่ต้องกินวิตามินแพง แต่เปิดให้ร่างกายคุณฟื้นตัวได้ด้วยตัวเอง ความล้าแบบที่พักก็ไม่หาย ในวัยทำงานที่เต็มไปด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบ มีปรากฏการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเงียบๆกับหลายคน พักผ่อนก็แล้วกินดีก็แล้ว ออกกำลังกายบ้าง แต่ทำไมยังรู้สึกล้าอยู่ดี คุณอาจไม่ได้เหนื่อยเพราะงานมาก แต่เพราะกลไกร่างกายบางอย่าง ปิดตัวลงไปโดยไม่รู้ตัว หนึ่งในกลไกสำคัญนั้นคือ growth hormone หรือ GH ความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่เกี่ยวกับ GH GH หรือ growth hormone มักถูกมองว่าเป็นฮอร์โมนวัยเด็ก หรือฮอร์โมนของนักกีฬา แต่จริง ๆ แล้ว GH คือกลไกสำคัญที่ร่างกายใช้ในการฟื้นฟู ซ่อมแซม และปรับสมดุลลึกในระดับเซลล์ ความเข้าใจผิดทั่วไป GH มีไว้แค่ช่วยให้เด็กโต GH เป็นยาเฉพาะทางต้องใช้ในการรักษาเท่านั้น GH คือสิ่งอันตรายเพราะเกี่ยวกับฮอร์โมน ข้อเท็จจริงคือ ร่างกายผลิต GH ตลอดชีวิต แต่ลดลงอย่างรวดเร็วเมื่ออายุ 30 บวก GH เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ กระดูก ผิวหนัง สมอง และระบบภูมิคุ้มกัน GH ทำงานอย่างไรในร่างกายคนทำงาน คนทำงานต้องเผชิญกับ ความเครียดสะสมจากงานและชีวิต การนอนหลับไม่ต่อเนื่อง เวลาที่ไม่สามารถออกกำลังกายได้สม่ำเสมอ การบริโภคอาหารแบบเร่งรีบ สิ่งเหล่านี้ทำให้ GH ลดลงแบบเงียบๆ พอ GH ลดลง GH ทำให้กล้ามเนื้อฟื้นตัวช้าลงกว่าที่เคย สมองล้า ผิวเหี่ยว ความจำถดถอย และระบบเผาผลาญแย่ลง สัญญาณว่า GH ของคุณตกต่ำแบบที่โรงพยาบาลไม่บอก คุณอาจมีอาการเหล่านี้โดยไม่รู้ว่า GH คือสาเหตุ นอนครบ 8 ชั่วโมงแต่ยังรู้สึกไม่สดชื่น น้ำหนักขึ้นง่ายแต่ลดยาก บาดเจ็บกล้ามเนื้อหรือข้อเข่า แล้วฟื้นตัวช้า รู้สึกเบลอๆทั้งวัน ขาดสมาธิ ทำงานหนักแต่ความจำเริ่มตก สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่าระบบฟื้นฟูของคุณถูกปิดเสียงไปแล้ว ฟื้น GH อย่างธรรมชาติ ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องพึ่งยา 1. Intermittent fasting การเว้นช่วงการกินอาหาร เช่น 16:8 จะกระตุ้น GH ได้อย่างมหาศาล เพราะร่างกายเข้าสู่โหมดการซ่อมแซมตัวเองมากกว่าการย่อยอาหาร 2. Deep Sleep GH หลั่งมากที่สุดในช่วงที่เราหลับลึก Deep Sleep การปรับวงจรการนอนโดยไม่เล่นมือถือก่อนนอน จะช่วยให้ GH กลับมาหลั่งได้ดี 3. Resistance Training การออกกำลังกายที่ใช้น้ำหนักหรือแรงต้าน แม้แค่ยกถึงข้าวสารก็ทำให้กระตุ้น GH ได้ทำงาน 4. Cold exposure หรือ heat shock การสัมผัสกับความเย็นหรืออยู่ในอุณหภูมิร้อนเป็นช่วงๆ จะกระตุ้น GH ผ่านกลไกการต้านความเครียด GH กับความลับของความอ่อนเยาว์ที่ไม่ได้อยู่แค่ในครีม GH มีผลต่อผิวหนัง ความยืดหยุ่น ความชุ่มชื้นและความกระชับ กล้ามเนื้อ ความแข็งแรง ฟื้นฟูหลังออกกำลังกาย สมอง ความจำ สมาธิและความคิดสร้างสรรค์ จิตใจ ลดความเครียด ปรับอารมณ์ ในหลายประเทศเช่นเกาหลีใต้หรือฟินแลนด์ เริ่มมีการศึกษาเชิงนโยบายเกี่ยวกับการฟื้นฟู GH สำหรับวัยทำงาน ทำไมคนทำงานควรใส่ใจ GH มากกว่าคนวัยอื่น GH ไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับคนทำงานเพราะอายุ 30-45 คือช่วงที่ GH ลดลงอย่างรวดเร็วที่สุด เป็นวัยที่ต้องใช้พลังงานทั้งร่างกายและจิตใจแบบเต็มวัน ระบบฟื้นฟูที่ดีจะช่วยลด burnout และ rebound ได้เร็วขึ้น GH จึงไม่ใช่ฮอร์โมนสำหรับฟิตหุ่น แต่เป็นนกลไกสำหรับการฟื้นฟูชีวิต วิธีดูแล GH แบบคนทำงานที่ไม่ว่างก็ยังทำได้ ถ้าคุณไม่มีเวลานอน 8 ชั่วโมง ไม่มีเงินซื้อวิตามิน ไม่ชอบออกกำลังกายหนัก คุณยังฟื้น GH ได้ด้วยสิ่งเหล่านี้ จัดเวลางีบหลับช่วงบ่าย 15-30 นาที งดกินอาหารหลัง2ทุ่มอย่างน้อย 3 วันต่อสัปดาห์ เดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์วันละ 2 ชั้น ใช้เวลา 5 นาทีหลังตื่นนั่งนิ่ง ๆ หรือทำ breath work ดูแล GH แบบคนขี้เกียจ GH และพลังของการย้อนวัยแบบทำงานไปด้วย การย้อนวัยไม่ได้หมายถึงความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่คือการฟื้นพลังงานที่คุณเคยมีตอนอายุ 20-25 GH คือฮอร์โมนที่เป็นตัวกลางระหว่างความอ่อนเยาว์และความสามารถในการรับมือกับโลก คุณไม่ต้องกลับไปวิ่งเป็นนักกีฬา แค่ให้ร่างกายมีสิทธิ์ซ่อมแซมตัวเองได้อีกครั้ง ทำงานต่อไปได้มีพลัง เพราะร่างกายยังฟื้นตัวได้ GH ไม่ได้หลั่งจากการกินยา แต่เกิดจากการให้ร่างกายมีพื้นที่ในการซ่อมแซมตัวเอง หากคุณเป็นคนทำงานที่รู้สึกว่า เหนื่อยเกินไปกับภาระที่มี เริ่มหมดแรงหมดไฟไม่เหมือนแต่ก่อน คิดอะไรไม่ออก ทั้งที่ความรู้ก็มี GH คือสิ่งที่คุณควรรู้จัก และให้มันกลับมาทำงาน คุณไม่แก่ คุณแค่ปิดเสียงกลไกซ่อมตัวเองไปนานเกินไป การฟื้น GH เป็นการให้สิทธิ์ร่างกายได้กลับมามีพลังโดยไม่ต้องเปลี่ยนชีวิต ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้กระตุกใจให้คุณกลับมาฟังเสียงร่างกายอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ครับ เพราะยังมีอีกหลาย EP ที่จะช่วยให้คุณดูแลตัวเองได้แบบเข้าใจจริง ไม่โลกสวย ไม่ขายฝัน กด subscribe กดกระดิ่งไว้ แล้วเราจะลุยต่อไปด้วยกัน เพราะการย้อนวัยมันไม่ใช่เรื่องแฟนตาซี แต่มันเริ่มจากการฟังเสียงกลไกเล็ก ๆ ที่กำลังรอคุณกลับมาเปิดอีกครั้ง